หลายธุรกิจหันมาจ้างพนักงานชั่วคราวเพื่อช่วยงานในช่วงที่ลูกค้าเพิ่มขึ้น แต่การจ้างแบบนี้ต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ร้านอาหารแห่งหนึ่งจ้างพนักงานชั่วคราวโดยไม่ทำสัญญาและไม่ให้สวัสดิการตามกฎหมาย สุดท้ายพนักงานลาออกและร้องเรียนกลายเป็นคดีที่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย การทำสัญญาจ้างชั่วคราวที่ชัดเจน ระบุระยะเวลาการจ้าง ขอบเขตงาน และสิทธิประโยชน์ จะช่วยป้องกันปัญหาและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แม้จะเป็นพนักงานชั่วคราว นายจ้างต้องให้สิทธิขั้นพื้นฐาน เช่น การหยุดงานหรือสวัสดิการเหมือนพนักงานประจำ และการเลิกจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าตามกฎหมาย มิเช่นนั้นจะต้องจ่ายค่าชดเชย กดติดตาม DigitalScan